กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปกับวิวจัดให้ค่ะในเบรกที่ 3 นั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้วิวมาคนเดียวเลย เข้ามาในเมืองค่ะ ซึ่งผู้หญิงแบบเรานะคะก็ต้องถนัดอยู่แล้วเรื่องของอาหารการกินค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทานร้านอาหาร ซึ่งนะคะอาหารทุกอย่างมีกล้วยน้ำว้าเป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร แค่พูดก็เอ๊ะ จะอร่อยหรือเปล่า แล้วหน้าตาของอาหารจะเป็นยังไง วันนี้ค่ะอยู่ที่ร้านแล้วค่ะ กล้วยน้ำว้า3กอง ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตามมาเลยนี่ค่ะถึงแล้ว เปิดได้ มาไกลถึงภาคใต้ทั้งที เรื่องอาหารการกินอย่าพลาด จังหวัดภูเก็ตขึ้นชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะ มีทั้งอาหารทะเล อาหารพื้นเมือง ขึ้นชื่อว่าอร่อย แล้วถ้ามาต้องติดใจอย่างแน่นอน วันนี้วิวจะพาคุณผู้ชมมาร้านอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ต ที่แหวกแนวแตกต่างด้วยการตกแต่ง มีทั้งน้องลิง และมีเมนูอาหารที่มีกล้วยเป็นองค์ประกอบหลักของการทำอาหาร มาแล้วต้องมาซ้ำอย่างแน่นอน ร้านนี้เลยค่ะ กล้วยน้ำว้า3กอง วันนี้จัดไป การเดินทางง่ายๆเลยค่ะ เพราะร้านนี้นะคะอยู่ในตัวเมืองภูเก็ต จากโรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดภูเก็ต ตรงไป 1 กิโลเมตร ก็จะเจอลิงตัวใหญ่อยู่ทางขวามือ สีเขียวๆตัวยักษ์ๆบรรยากาศร่มรื่น ใช่เลยค่ะ ร้านกล้วยน้ำว้า3กอง ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านอาหารแล้วค่ะแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณโอนั่นเอง
สวัสดีครับ
จะบอกว่าคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะคะ เป็นเจ้าของร้านแล้วตำแหน่งคืออะไรนะพี่สท
สมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ตครับ
อ๋อโอ้โหดูหน้าดิจากการแต่งตัวเขานี่ดูเนียบมากคำถามแรกก่อนค่ะพี่โอกล้วยน้ำว้า3กองทำไมต้อง3กองแปลว่าอะไร
ครับ เป็นหมู่บ้านครับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านสามเกาะครับเป็นย่านของทานอาหารของภูเก็ตในเมืองครับ
อ๋อ แล้วทำไมต้องกล้วยน้ำว้าคะพี่โอ
กล้วยน้ำว้าจริงๆชื่อเดิมของกล้วยน้ำว้าก็เป็นจากจะให้เป็นชื่อแบบไทย
แล้วแรงบันดาลใจในการเปิดร้านอาหารแบบพื้นบ้านแบบนี้ ตกแต่งร้านนี่แบบตรงข้ามกับพวกเมนูอาหารเลยนะคะดูแบบชิคๆวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแรงบันดาลใจคืออะไรทำไมต้องมีน้องลิงนี่อยู่ข้างพี่เลย
ๆครับ อ๋อก็เนื่องจากว่าเราเป็นชื่อกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็กล้วยน้ำว้ามันก็เป็นสีของใบตองใช่ไหมครับสีเหลือง
ค่ะ สีเหลือง
สีเหลืองของกล้วยก็จะเป็นสีสันตรงนี้เอามาแต่งร้านนะครับ
เนี่ยอย่างโคมไฟก็คือเหมือนประดิษฐ์ประดอยอันนี้คือแบบทำเองด้วยป่ะคะ
อ๋อไม่ครับซื้อมาครับทำเองไม่ได้ครับครับ
โอเค เมนูอาหารต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่าทำมาตั้งแต่รุ่นอาม่าคืออาม่าจะมีสูตรของเขาเลยแล้วพี่ก็มาถ่ายทอดแบบว่าให้แม่ครัวทำ
ครับ ครับ แม่ครัวแม่ครัวจริงๆแม่ครัวของที่นี่ก็อายุเยอะกันทั้งนั้นนะครับเป็นคนเก่าแก่ของภูเก็ตทั้งนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ คือเป็นคนพื้นเมืองของที่นี่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอาม่าขอโทษนะคะอาม่าพี่โอเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ตอนนี้87แล้วครับ
อ๋อ
แบบทำให้ผมทานนะครับตอนเด็กๆแบบนี้
ค่ะ เราก็จำรสชาตินี้ได้เราก็ชอบ
ครับ ครับใช่ครับอย่างเป็นเครื่องผสมหรือว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ก็จะแบบหาได้จากท้องถิ่นเลย
ค่ะแล้วร้านเราเนี่ยเด็ดยังไงบ้างอย่างแรกคือคิดว่าเรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าร้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพูดนิดนึงว่ามีแม่ครัวถึง9คนแต่ว่ามี1คนเนี่ยไม่ต้องทำอาหารเลยคอยชิมอย่างเดียวก่อนจะ
QC ก่อนที่อาจจะออกมาใช่ครับ
ออกมา ทำไมต้องมีคนคนนี้คอยชิม
คือเนื่องจากว่าเป็นทุกอย่างมันเป็น handmade ครับนะครับแล้วก็
ค่ะ
การรักษาคุณภาพอาหารการรักษารสชาติมันบางวัน
ยากนะ
ใช่ครับบางทีแม่ครัวมีการสลับมือกัน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะทำยังไงให้แต่ละคนรสชาติใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ
แล้วเรื่องความสะอาดนะคะจะบอกว่าที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยจานชามช้อนส้อมทุกอย่างนะคะมีเครื่องล้างไม่ต้องแบบใช้แรงงานคนเลยแล้วก็มีอุ่นอบร้อนก่อนออกมาด้วย
ครับ
แล้วถ้าเกิดอาหารนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราสั่งไป รอไม่เกิน15นาทีต่อ 1โต๊ะถูกไหมสมมติยุ้ยสั่งให้อย่างไงก็ไม่เกิน15นาที
ใช่ครับ ครับ ไม่เกินครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติเกินคุณโอบอกว่านี่เขาบอกมีนี่เลย
อ๋อใช่ครับ <laughs>
เนี่ยคุณผู้ชมลิงเป็นพวงกุญแจแล้วก็มีคำขอโทษด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งคุณโอเขียนเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเมนูเด็ดที่ต้องจัดไปเมื่อมาถึงร้าน
ครับ
เริ่มจากไหนก่อนดีพี่โอจานแรกอยากแนะนำอันไหนก่อน
ผมก็แนะนำปลามงนะครับเพราะเป็น
ปลามงนี่
ใช่ครับ
ทำไมอะคะทำไมต้องเป็นจานนี้
ปลามงก็เป็นปลาฝั่งอันดามันครับฝั่งบ้านปลาภูเก็ต
อ๋อ
อ่าวไทยไม่มีปลามงครับ
กระเทียมนี่โอ้โหโรยน่าทานมากเมนูต่อไปค่ะพี่โอ
ผมก็นำเสนอหมูฮ้องนะครับหมูฮ้องแบบภูเก็ตนี่ครับ
หมูฮ้องนี่
ครับ
หมูสามชั้นแบบเน้น
ก็เป็นสูตรที่อาม่าทำให้ผมทานนะครับก็จะมีแปะก๊วยแต่ถ้าข้างนอกอาจจะไม่มี
ๆค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วก็รสชาติจะบอกไม่เหมือนร้านอื่นอย่างแน่นอนจานต่อไปอ่ะนี่จานนี้
ใช่ครับ แกงส้มครับ
แกงส้มขอโทษนะพี่โอนี่คืออะไรอะคะเนี่ยที่เป็นแบบ
โชนครับโชนภูเก็ตเรียกว่าโชน
ก้านต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับมันเหมือน
อ๋อแต่คือทานได้นะพี่
เป็นใบครับเป็นก้านใบของมัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีสับปะรดภูเก็ต
สับปะรด พื้นบ้านของชาวภูเก็ตเลย
ใช่ครับ
เมนูต่อไปโอ้โหอันนี้
ขาหมูครับ
ทีมกล้องเมื่อกี้นะคะแค่หั่นให้ดูนี่ก็คือกลืนน้ำลายไปหลายอึกแล้ว
ครับ
มีความแตกต่างกับร้านอื่นยังไงเห็นบอกว่ามีกล้วยน้ำว้าอะไรผสมผสานด้วย
ก็ใช้ที่ภูเก็ตนี้ครับจะใช้กล้วยน้ำว้าในการดับกลิ่น
ใส่หมักไปเลย
ก็ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนที่จะลงไปทอดหรืออะไรตรงนี้
ใช่ครับเป็นสูตรของร้านนะครับ
ใช้เวลาหมักนานไหมคะพี่โอ
โอเป็นวันครับจริงๆแล้วสูตรของที่ร้านนี้ไอ้สูตรตัวนี้คล้ายๆกับ ปีนังนะครับมาเลเซียก็คือจะมีซีอิ๊วดำมีน้ำจิ้มเผ็ดนะครับมีเครื่องเคียงใกล้ๆกัน
เมนูต่อไปค่ะนี่
อ๋อแกงปูครับ
แกงปูทำไมต้องทานกับหมี่หยก
แกงปู ก็เด็กๆผมทานอย่างเงี้ยครับ
นี่คือทานตั้งแต่เด็กๆเด็กๆทุกจานค่ะ
ใช่ครับ เด็กๆผมทานเส้นขนมจีนแกงปูภูเก็ตจะกินกับขนมจีน
ขนมจีน
ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือเป็นเมนูอาหารคาวแล้วบอกว่าข้าวสวย
ข้าวสังหยดครับ เป็นข้าวภาคใต้
นี่ค่ะ
ครับ
ต่างข้าวกล้องใช่ไหมคะ
คล้ายๆข้าว อ่าใช่ครับคนละอย่างกับข้าวกล้องครับ
คนละอย่างกันเนาะ เห็นบอกว่าร้านคุณโอเนี่ยได้รับรางวัลอีกด้วยก็คือเป็นเมนูของเครื่องดื่มของกาแฟ
กาแฟครับ
แตกต่างกับร้านอื่นยังไงที่คุณโอได้รับรางวัลมาเริ่มจากแก้วนี้ก่อนนิดนึง
แก้วของที่ร้านนะครับเราก็นำเข้ามานะครับเป็นจริงๆเราไม่ได้ไปเห่อของนำเข้าแต่หมายถึงว่าแก้วที่นำเข้ามามันมีในเรื่องของลักษณะของแต่ละใบซึ่งมันต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งแก้วสำคัญมากในเรื่องของการดื่มกาแฟ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็จะบอกว่ามันก็คล้ายๆไวน์ครับแก้วอย่างเงี้ยครับลักษณะของรูปทรงกระบอกมันจะรักษาความร้อนได้ดีที่สุด
แล้วตอนนี้ร้านกล้วยน้ำว้าสามกองเนี่ยมีกี่สาขาแล้วคะณตอนนี้
ร้านกล้วยน้ำว้าสามกอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีร้านกล้วยน้ำว้าสวนหลวง
สองแล้ว
แล้วก็มีร้านกล้วยน้ำว้ากระตัก สามสาขาครับ
อ๋อสามสาขาแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคมากครับ
ใช่เพราะเมื่อกี้เข้าร้านมาจะบอกว่ายังถ่ายรายการไม่ได้นะคุณผู้ชมคนแน่นร้านมาก
ด้วย ครับ
เห็นบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยพี่โอเนี่ยจัดไปเลยเพราะว่ารายการแชมป์ จัดไปบางทีบอกมี gift voucher มาให้ด้วย
อ๋อครับ มี gift voucher ให้ด้วยครับครับ
คุณผู้ชมนี่ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่โอนี่คือ
ครับ
gift voucher นะคะจากร้านกล้วยน้ำว้าสามกองถ้าเกิดใครอยากมาทานฟรีๆตามชมทางอินสตาแกรมของวิวของพี่แชมป์ดีๆนะคะมาตอบคำถามไม่ถูกรับไปเลยค่ะทานฟรีๆจะบอกว่ามีหลายรางวัลมากๆนี่ค่ะแต่เราช่อง3โชว์ก่อนแค่3ใบแต่มีเยอะมากๆค่ะ
ครับ
ถ้าใครมาถึงภูเก็ตอย่าลืมค่ะต้องแวะมาทานร้านนี้ค่ะกล้วยน้ำว้าสามกองวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่โอขอบคุณค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราทานกันเลยดีกว่าเนาะจัดไปขอทานกันนะคะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ ได้เลยครับ